คอนเซปต์ของการบริการของบริษัทเนี่ยเราจะเน้นเรื่องการบริการที่มีคุณภาพนะคะการทำให้ลูกค้ามีความประทับใจในการใช้บริการของเรา อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของบุคลากรเนี่ยเรามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะอยู่ตลอดมีการ train มีการอบรมในส่วนของอุปกรณ์เราก็จะมีความพร้อมมีได้มาตรฐานนะคะในส่วนของระบบมาตรฐานการรักษาความปลอดภัยเราก็จะเน้นเรื่องนี้เป็นหลัก เพื่อสร้างความมั่นใจให้ลูกค้าเน้นเรื่องการบริการที่มีคุณภาพนะคะ มันเป็นหัวใจ ของการท่องเที่ยวนะคะเพราะจริงๆแล้วสมุยเนี่ยมันเป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ในส่วนของเอกชนส่วนของราชการก็จะมีการร่วมมือกันทุกภาคส่วนเพื่อที่จะพัฒนาให้มันโตขึ้นกว่าเดิมมันเป็นส่วนที่หัวใจเลยแหละในการบริการที่จะต้องให้ นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวแล้วเกิดความประทับใจแล้วก็ มีการบอกต่อเพื่อที่จะขยายให้สมุยมันเป็น แหล่งที่นักท่องเที่ยวเขาได้สนใจมากขึ้นนะคะ
But in the first moment of waking up, she knows she's losing it. Oh yeah, she's losing it. And when the first cup of coffee tastes like washing up, she knows she's losing it. Oh yeah, she's losing it.
หมู่เกาะอ่างทองเป็นไฮไลท์ของสมุยนะคะกิจกรรมคายักเนี่ยมันก็เป็นกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวนิยมมากที่สุดและมีที่เดียวนะคะในสมุยเราเปิดมา 26 ปีแล้วค่ะแต่ว่ามาตรฐานการรับรองของคายักเนี่ยเพิ่งเกิดมาช่วงหลังๆเพราะกิจกรรมคายักเนี่ยเดิมเนี่ยที่อ่างทองจะไม่มีกิจกรรมนี้มันเป็นกิจกรรมใหม่ที่เราคิดค้นขึ้นมาค่ะแล้วเราก็พอได้เริ่มก็รู้สึกว่านักท่องเที่ยวนิยมมากขึ้น เราก็จะต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะในส่วนของ สิ่งที่มันดีอยู่แล้วนะคะก็จะเมนเทนนะคะก็พยายามรักษาไว้ในส่วนที่จะต้องเพิ่มพูนศักยภาพในการทำงานของในส่วนของพนักงานเราในส่วนของอุปกรณ์ที่ทันสมัยมากขึ้นเลยแล้วก็จะพยายามดูแลใกล้ชิดต่อเนื่องค่ะ ในฐานะที่เป็นตัวแทนบริษัทนะคะ ทางบริษัทก็ขอขอบคุณกรมการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาที่ได้ให้รับการรับรองมาตรฐานกิจกรรมคายักของบริษัทนะคะค่ะและบริษัทก็จะพยายามรักษาคุณภาพตัวนี้ไว้ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบันทึกไว้ว่า ห้างหุ้นส่วนจำกัด Highway Travel Booking 1989 ได้รับการรับรองมาตรฐานกิจกรรมคายักตามมาตรฐานการท่องเที่ยวไทย กรมการท่องเที่ยว พัฒนาการท่องเที่ยวไทยให้ยั่งยืน